สวัสดีค่ะ เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราไม่สามารถไปถ่ายที่เห็นแจ้งๆได้ค่ะ อันนี้อยู่หลังป่านะคะ เราก็เลยได้ มันเหมือนไฟไหม้ป่าเนาะ พี่น้องใครเห็นบ้างเอ่ย แดงแบบน่ากลัวเนาะ คือธรรมชาติมันสร้าง ธรรมชาติมันสร้างมันเหมือนไหม้ป่าเลยเนาะ เหมือนไฟไหม้ป่า แดงน่ากลัวมาก ก็ตามที่เห็นนี่เราก็ออกมาข้างนอกเนาะ หนาวก็หนาว เห็นไหม น่าจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าความแดงฉานของมันน่ากลัวมาก ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้มันเป็นป่าเนาะ เป็นป่ามันก็ปิดบัง ปิดบัง มันก็เลยแสงมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี้ ก็ประมาณ 7-8 โมงเช้าเนาะ ก็ให้เห็น เป็น มันแดงน่ากลัว แดงแดงมาก ยิ่งมันอยู่หลังป่าแบบนี้คล้ายๆเหมือนกับว่ามันจะแบบไหม้ป่าเนาะ เหมือนกับจะไหม้ป่าเลยเนาะ ดูสิตรงเนี้ย โอ้ยเนาะ เหมือนกับป่าทั้งป่านี่แทบจะแบบอยู่ในกองเพลิงอะ่ะ เห็นไหม ธรรมชาติมันสร้าง น่ากลัว เราก็ยืนหนาวเหน็บอยู่ตรงเนี้ย วันนี้หนาวมากค่ะ พายุก็มีลมก็มี ดูดู น่ากลัวจริงๆเลย แล้วก็มีลมมีพายุแล้วมันเงียบเสียงนกก็ไม่ค่อยมี เห็นไหม ธรรมชาติมันสร้างจริงๆเนาะ เสียงพายุเห็นไหม มันแดง มันแดงน่ากลัวเนาะ แดงแบบ มันแดงไปหมดเลยนะ รอบไปทางโน้น แต่ตรงนี้ถ้าเราไปที่ทะเลนะ เราจะเห็นชัดมากเลย แต่เราคงไม่ได้ไปตรงนั้น ถ้าไปที่ทะเลเนี่ยในเมืองตรงท่าน้ำเราเนี่ย จะเห็นชัดแบบชัดมาก นี่เราก็อยู่ตรงบ้านเราเนาะ น่ากลัว โอ้ย หนาวหนาวหนาว โอเคค่ะ เราก็ให้เห็นได้แค่นี้เนาะ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ธรรมชาติมันสร้าง ลมมันมาเนาะพี่น้องเอ้ย มันเย็น เราไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้เทวดารักษานะคะ เทวดาเอ้ย